สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูอุปกรณ์แต่งรถชิ้นใหม่นะครับ เป็นกรอบป้ายพรบงานไทเทเนียมครับ นี่ครับ นี้ด้านหน้านะครับ ดูด้านหลังครับ วิธีการติดตั้งนะครับก็ แปะตรงกระจกเลยนะครับ ง่ายๆครับ แปะตามที่เราต้องการครับว่าจะเอาตำแหน่งไหนครับ ส่วนนี้ครับเป็นพรบของเราครับเราไปเคลือบมา วิธีการใส่ก็นี่ครับ อันนี้ผมขอปิด ไว้นะครับ นี่ครับ มันก็จะพอดีนะครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลังครับ ส่วนการติดตั้งนะครับ เราก็ แล้วแต่ของเรานะครับว่าจะเอาตำแหน่งไหนครับ นี่ครับ ผมก็จะ ติดตั้งตำแหน่งนี้ครับ มาอยู่ประมาณนี้ครับด้านหลัง ดีกว่าที่เราจะเอา เทปกาวนะครับมาติด นี่ครับด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าครับว่าเป็นยังไงครับ ครับ นี่นะครับด้านหน้าครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ครับ ติดตั้งง่ายครับ จะได้ไม่เป็นรอยครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับรวมๆแล้วก็ สวยงามครับ งานไทเทเนียมเราครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ๆเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ